สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมมีสวิงตักปลางานหลิวสปิ๋วมาแนะนำพี่ๆอีกแล้วนะครับจากรุ่นก่อนๆที่ผมได้แนะนำทำคลิปวิดีโอ แนะนำตัวสวิงนะครับตัวด้ามสวิงให้กับพี่ๆได้รับชมไปแล้วนะครับสินค้ามันก็ผลัดเปลี่ยนนะครับ หมดไปแล้วก็ทำรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับวันนี้นะครับสินค้าเข้ามาเนี่ยนะครับตัวด้ามสวิงเข้ามาเนี่ยก็ถือโอกาสเอามาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งทั้งพี่ๆที่ติดตามอยู่แล้วนะครับหรือว่าพี่ๆที่กำลังมองหาสวิงตักปลางานหลิวสปิ๋วนะครับก็วันนี้นะครับจะเป็นระยะใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับจะเป็นระยะขนาดความยาวที่ 2.7 เมตรสีที่เข้ามานะครับก็จะเป็นสีแดงสีดำแล้วก็สีน้ำเงินจะคงสีเหมือนในรุ่นก่อนๆที่ผมได้ทำวิดีโอแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมไปแต่ระยะนะครับอาจจะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับผลิตขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งวันนี้นะครับระยะที่นำเข้ามาเนี่ยนะครับเป็นระยะใหม่อีกแล้วนะครับระยะเก่าก็อาจจะหมดนะครับวันนี้เป็นระยะใหม่นะครับขนาดความยาวที่ 2.7 เมตรนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นขนาดที่ยาวพอสมควรนะครับสำหรับพี่ๆที่ ใช้งานในสายยาวนะครับงานหลิวสปิ๋วนะครับไม่ว่าจะเป็นคันหลิวที่เราไปตกบ่อที่มันค่อนข้างจะยาวสวิงตักปลาที่มีความยาวก็สามารถ support นะครับการตักปลาได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งผู้ผลิตนะครับก็เล็งเห็นทางการใช้งานเหล่านั้นนะครับก็เลยทำด้ามสวิงยาวๆออกมารองรับการใช้งานให้กับพี่ๆได้ใช้งานกันเดี๋ยวเรามาดูนะครับ สีสันนะครับแล้วก็ขนาดนะครับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับด้ามสวิงนะครับความยาวที่ 2.7 เมตรต้องบอกว่ารอบนี้นะครับตั้งแต่วิดีโอนี้เป็นต้นไปถ้ายังมีการทำคลิปวิดีโอตัวด้ามสวิงอยู่นะครับอยากให้พี่รับทราบไว้เลยนะครับว่าตัวด้ามสวิงนะครับที่มาขายในรอบนี้เป็นต้นไปนะครับจะไม่มีนะครับหัวสวิงแถมมาให้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับจะไม่มีหัวสวิงแถมมาให้จะมีแต่ด้ามสวิงมาให้เฉยๆนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับพี่ๆนักตกปลานะครับที่ใช้สวิงกาไฟน้ำหนักเบาแบบนี้นะครับสามารถซื้อหัวสวิงนะครับที่เป็นขนาด น็อตเนี่ยเกลียวเนี่ย1/4เนี่ยสามารถซื้อมาสับเปลี่ยนได้นะครับเพราะว่า ก็จะมีหัวด้ามหัวสวิงอะไรนะครับที่เป็นน็อตนะครับหรือว่าเกลียวในขนาดเบอร์เดียวกันที่ support ร่วมกันเนี่ยในขนาด1/4เนี่ยนะครับสามารถซื้อมาร่วมนะครับซื้อมาใช้ร่วมกันได้นะครับทางผู้ผลิตนะครับก็ได้ทำ เฉพาะด้ามสวิงนะครับออกมาวางขายอย่างเดียวส่วนหัวสวิงพี่ๆนะครับ ก็สามารถซื้อนะครับซื้อแยกได้นะครับพี่ๆครับ รอบตั้งแต่วิดีโอนี้เป็นต้นไปนะครับ ด้ามสวิงจะไม่มีนะครับหัวสวิงแถมมาให้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้แค่ด้ามสวิงอย่างเดียวนะครับในทุกระยะที่กำลังนำเข้ามาวางขายนอกเหนือจากตัว 2.7 ด้วยนะครับอันนี้แจ้งเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยเลยนะครับเพื่อทำความเข้าใจกับพี่ๆว่าเอ๊ะนะครับสั่งด้ามสวิงทำไมไม่มีหัวสวิงแถมมาให้นะครับเป็นเพราะผู้ผลิตนะครับไม่ได้ทำตัวหัวสวิงแถมมาให้นะครับพี่ๆครับ เรามาดูกันนะครับสีสันยังคงบอกว่าสวยเหมือนเดิมน้ำหนักตัวด้ามสวิงยังเบาเหมือนเดิมเพราะว่าเป็นงานกราไฟต์นะครับรอบนี้ที่ให้พี่ๆได้ชมนะครับเป็นขนาดความยาวที่ 2.7 นะครับสีน้ำเงินและสีแดงก่อนนะครับ นี่นะครับ ด้ามจับเป็นยางนะครับจับกระชับมือนะครับ นี่ให้เห็นนะครับสวยๆเลยนะครับมันจะมีซีเรียลนี่นะครับความยาวที่270นะครับตัวนี้270เซนติเมตรนะครับ นี่นะครับ270เซนติเมตร นะครับก็เป็นสีสันยังสดแล้วก็สวยนะครับเงางามเหมือนเดิมกับด้ามสวิงตักปลางานหลิวสปิ๋วนะครับตัวนี้สวยมากๆนะครับตัวนี้สีแดงและสีน้ำเงินก่อนนะครับที่ให้พี่ๆได้ชม ส่วนหัวสวิงนี่นะครับอย่างที่ผมได้บอกไป ก็จะเป็นหัวเกลียวนะครับขนาดที่ 1/4 นะครับพี่ๆสามารถซื้อหัวอะไหล่นะครับเข้ามาใช้งานร่วมกันได้เพราะว่าในปัจจุบันนะครับก็จะมีหัวสวิงหรือว่า อุปกรณ์ตัวอื่นนะครับสามารถใส่ร่วมกันได้ซึ่งราคาไม่แพงอันนี้เอามาบอกกันนะครับพี่ๆราคาไม่แพงเดี๋ยวผมจะ แนะนำเป็นไกด์ไลน์ให้กับพี่ๆได้รับชมกันเพราะว่าคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ที่พี่ได้เห็นแล้วก็สั่งซื้อกันเข้ามานะครับก็จะได้เห็นหัวอะไหล่ที่ผมได้เคยทำวิดีโอแนะนำไปอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับสี่เหลี่ยมคางหมูเป็น ตัว วัสดุเนี่ยเป็นตะข่ายเนี่ยเป็นผ้ารุ่นนี้จะไม่ได้เคลือบ คือต้องบอกก่อนนะครับพี่ๆที่ทักทายเข้ามาทางออนไลน์นะครับรุ่นนี้ก็จะไม่ได้เคลือบอันนี้ขนาดความกว้างที่40นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับขนาดความกว้างที่40มันจะมีหลายรุ่นมากๆพี่ๆไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวเราคุยกันตอนทักข้อความกันอีกทีหนึ่งนะครับพี่ๆที่สอบถามกันเข้ามาตัวนี้ความกว้างที่36มิล36เซนนะครับอันนี้กว้าง36นะครับยาวที่40นะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่เอามาเป็นหัวอะไหล่ตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับที่ทำวิดีโอพี่ๆน่าจะเห็นกันดีนะครับรุ่นนี้เป็นตะข่ายผ้าไม่ได้เคลือบซิลิโคน หัวละ100 กว่าบาท อันนี้เป็น นี่นะครับเป็นหัวกลมอันนี้เป็นตะข่ายเคลือบซิลิโคนอันนี้ก็เอามาแนะนำกัน นะครับเป็นหัวที่ต้องซื้อแยกนะครับอันนี้ซึ่งผมได้ทำวิดีโอก่อนหน้านี้ไปแล้ว แล้วก็จะมีหัวใหม่ๆเข้ามานะครับพี่ๆอย่างที่ผมได้เรียนไป อันนี้เป็นทางผู้ผลิตก็ได้ทำหัวใหม่ๆเข้ามา เนี่ยครับ อันนี้เป็นหัวรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามานี่เลยเห็นไหมครับว่าสวยมากๆและที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ใส่ร่วมกันได้นะครับ เป็นเกลียวหัวน็อต1/4นะครับเนี่ย มันใส่ร่วมกันได้นะครับพี่ๆไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าหัวเนี่ยไม่ได้มีราคาแพงมากจนเกินไปเราสามารถซื้อหามาใช้ร่วมกันได้นะครับเนี่ย นะครับเนี่ย ตักปลาสวยๆเลยนะครับอันนี้เป็น ตะข่ายตาถี่เลยสามารถเอาไปช้อนกุ้งนะครับข้างบ่อนะครับได้สบายๆเลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นหัวต้องซื้อแยกนะต้องย้ำกันก่อนนะครับว่าซื้อแยกเดี๋ยวผมวางแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเอามาอีกอันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเอามาบอกกล่าวให้กับพี่ๆก่อนนะ เนี่ย พี่ๆที่สนใจก็สามารถแคปรูปภาพนะครับเดี๋ยวจะเอารูปภาพขึ้นเว็บไซต์ให้กับพี่ๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหัวหวาย นี่สวยๆอันนี้เป็น หวายเทียมนะครับอันนี้เป็นหวายแท้เนี่ย ออปชันนะครับฟังก์ชันลูกเล่นต่างๆก็จะมีเพิ่มมากขึ้นครับมันจะไม่ได้แถมมาละพี่ๆก็ซื้อแยกเอานะ เนี่ยนะครับเนี่ย หวายแท้เป็นแบบนี้ครับ นี่หวายเทียม แล้วก็จะเป็นพวกอลูเป็นงานอลูก็แบบนี้ครับ อันนี้เป็นหัวที่ต้องซื้อแยกแล้วนะครับพี่ๆครับพี่ๆซื้อด้ามสวิงไปก็จะมีแค่ตัวด้ามอย่างเดียววัสดุเป็นกาไฟเหมือนเดิมนะพี่ๆตัวนี้ด้ามสวิงตักปลาเนี่ยนะครับเป็นกาไฟเหมือนเดิม มีสีแดงและสีน้ำเงินนะครับขนาดความยาวที่2 เมตร 70 เซนนะครับนี่สวยๆเลย อันนี้เอามาแนะนำกันนะครับพี่ๆ ความยาวที่2เมตรนะครับเดี๋ยวให้ดูกันนะครับ2เมตร7เวลาใช้งานก็มันจะเป็นเกลียวนะครับพี่ๆเนี่ยครับ นี่ดึงปุ๊บ แล้วก็ขัน นี่นะครับ2เมตร7สบายสบายนะครับเนี่ยเราตักปลาไกลๆได้เลยนะครับ มือหนึ่งเราก็ถือคันหลิวอีกมือหนึ่งเราก็ช้อนปลานะครับนี่ครับความยาว2เมตร7สวยๆเลยนะครับตัวนี้สวยๆเลย น้ำหนักเบาพี่ๆการใช้งานไม่ยุ่งยากสไลด์เก็บนะครับ สไลด์เก็บได้เลยขันเกลียวน็อตสไลด์เก็บได้เลยนะครับนี่ นะครับพอเราเลิกใช้งานแล้วเราก็ขันน็อตล็อก เราก็คลายหัวเกลียวเก็บ นะครับ บางทีเนี่ยนะครับเราใช้งานกับหัวสวิงเนี่ยอาจจะชำรุดหักเสียหายได้นะครับบางครั้งอาจจะหักเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนอะไหล่ได้ง่ายนะครับคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ก็เอามาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับ ด้ามสวิงกราไฟต์นะครับและหัวอะไหล่ที่ต้องซื้อแยกนะครับพี่ๆไม่ได้แถมมานะครับพี่ๆครับอันนี้เอามาแจ้งกันก่อนขนาดความยาวที่2.7 เมตรนะครับพี่ๆครับเป็นงานกาไฟเหมือนเดิมนะครับพี่ๆครับ ฝากพี่ๆที่สนใจสามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้เหมือนเดิมนะครับทั้งงานหลิวสปิ๋วนะครับและรวมถึงนะครับ อุปกรณ์ตกปลานะครับใน ซีรีส์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรอกคันสายอุปกรณ์เสริมเหยื่อปลอมอ cเซสซอรี่ต่างๆสามารถพี่ๆเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับพิมพ์ตี๋น้อยตกปลาใน Google นะครับเข้าไปดูสินค้ารายละเอียดสินค้าแล้วก็ราคาเพิ่มเติมได้เลยนะครับแล้วก็แคปรูปภาพนะครับติดต่อทางช่องทางการติดต่อของทางร้านได้เลยไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Line Line แอด แล้วก็ทางเพจของร้านนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับทางร้านมีเจ้าที่นะครับคอยตอบคำถามให้กับพี่ๆอย่างทันท่วงทีแล้วก็จะรีบแจ้งยอดแพ็คสินค้าแล้วก็จะส่งสินค้าให้พี่ๆทันใช้อย่างแน่นอนนะครับกับอุปกรณ์ตกปลาหลากหลายรูปแบบนะครับพี่ๆครับฝากพี่ๆด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากนะครับสวัสดีครับ